ฝากนะครับฝากเพื่อนๆนะครับ ผู้ที่สนใจเกี่ยวกับงานอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ฝากช่างวิทย์เลิงนกทาหกนะครับ ไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้คือช่องหกนะครับ แล้วก็ลิงก์ลิงก์ของช่องนี้จะอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ เพื่อนครับเข้าไปดูที่คอมเมนต์แล้วกดเข้าลิงก์นะฮะฝากเพื่อนติดตาม ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมจะทำการลงคลิปวิดีโอในช่องนี้นะครับ ซึ่งซึ่งช่องหนึ่งช่องที่สามช่องที่สี่ ช่วงนี้มันจะถึงพันคลิปวิดีโอแล้วนะครับ ซึ่งไม่สามารถที่จะลงคลิปวิดีโอได้แบบถี่ๆเหมือนเดิมแล้วนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาหนึ่งนะครับช่วงนี้มาจนถึงคลิปวิดีโอที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก แล้วนะครับ ซึ่งมันเป็น จำนวนคลิปวิดีโอที่มากนะครับ แล้วก็ยอดวิวยอดวิวในส่วนของงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันมันมันจะเป็นยอดวิวที่น้อยนะครับ พอน้อยแล้วจำนวนคลิปวิดีโอมากแล้วมันก็จะลงไม่ได้นะครับ นี่ก็คือช่องที่สามนะครับของช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ ยอดวิวน้อยนะครับ ลงคลิปต่อไปไม่ได้นะครับนะ ก็คือมันจะต้องรอให้ยอดวิวตัวนี้เกินพันก่อนนะมันถึงจะสามารถที่จะลงได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมก็เลยไปเปิดในส่วนของ ช่องที่สี่เอ่อเดี๋ยวนี้ช่องที่หกนะครับเพื่อนครับ ในส่วนของช่องที่หกเนี่ยยังไม่มีผู้ติดตามมากมาย แล้วก็ยอดวิวก็ยังน้อยอยู่ แต่ว่าเขาจะดูสัดส่วนนะครับในการที่จะลงในลงคลิปต่อไปนะครับ คือช่องนี้ลงถี่ไม่ได้แล้วนะครับนะ ก็คือ สองสาม วันเนี่ยลงลงได้นะถึงจะไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงลงถี่ๆมันลงไม่ได้ แต่คลิปวิดีโอผมยังเหลือเยอะเลย ฝากเพื่อนๆติดตามช่องที่หกไปด้วยนะครับ เพื่อนครับ ช่องที่หกช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ ก็คือ ในในในส่วนนี้นะครับเพื่อนครับช่องที่หกก็คือผมยังผมเพิ่งเปิดช่องใหม่นะครับ ยังมีผู้ติดตามยังไม่เยอะนะครับ พอมีผู้ติดตามแล้วยังไม่เยอะเนี่ยคลิปวิดีโอยังไม่ถึงพันวิดีโอเนี่ยมันสามารถที่จะลงคลิปวิดีโอถี่ๆได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้คลิปวิดีโอผมมี มีเยอะเลยนะครับนั่นเพื่อนครับพอที่จะให้ผู้ที่มีความสนใจทางด้านงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยได้เข้าไปดูแล้วก็เป็นแนวทางในการซ่อมต่อไปนะครับช่างวิทย์เลิงนกทาหกนะครับ ช่างวิทย์เลิงนกทาหกนะครับนะถ้าเกิดว่าค้นหาไม่เจอเดี๋ยวมีผมจะฝากลิงก์ไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะเพื่อนนะอ่าเพื่อนเข้าไปกดติดตามแล้วก็เข้าไปดูไปชมตรงนี้ได้นะครับ ก็คือมันจะสามารถลงคลิปวิดีโอได้ถี่ๆได้นะครับเพื่อนครับ ซึ่งในนี้ฮาร์ดดิสก์ก็เต็มด้วยอะไรด้วยนะครับ แล้วก็ผมไม่มีที่เก็บ วิดีโอแล้วนะฮะก็คือจะลงคลิปวิดีโอที่ช่องช่างวิทย์เลิงนกทาหกเนี่ยครับนะ นะครับ ฝากเพื่อนติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ